สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ศุภกานต์ สมุนไพรมาแล้วนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมสมุนไพรที่เป็นไม้มงคลได้ด้วยนะครับ เป็นทั้งไม้มงคลแล้วก็เป็นสมุนไพรได้ด้วยนะครับ สมุนไพรชนิดนั้นก็คือว่านจูงนางนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ ว่านจูงนางเขาจะเกิดในป่าโคกครับท่านผู้ชมครับ ป่าโคก ที่มี หินนะครับอ่าโคกตรงนี้มีลักษณะพิเศษคือมีหินเป็นปุ่มสวยงามมากนะครับ หิน นี่ไงครับท่านผู้ชมลักษณะของหินนะครับเขาจะเป็นปุ่มๆอย่างนี้ครับ เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับท่านผู้ชม หินแข็งมากแต่ว่าว่านจูงนางก็สามารถเกิดขึ้นได้ ว่านจูงนางเขาจะ ทิ้งต้นในหน้าแล้งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ จะ ขึ้นในตอน หน้าที่มีฝนตกครับ ช่วงปลายเมษาอย่างนี้ครับ ก็จะมี ออกดอกให้เราได้ชมนะครับว่านจูงนางจะมีดอก ชนิดสีเหลืองกับสีขาวนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมชนิดดอกสีขาวนะครับ จะเป็นยังไงนั้นท่านผู้ชมมาชม ด้วยกันเลยนะครับ นี่ไงครับท่านผู้ชมครับ ลักษณะของเจ้าว่านจูงนางนะครับ เป็นว่านจูงนางเป็น พืชตระกูลของกล้วยไม้ดินนะครับท่านผู้ชมครับ มีหัวอยู่ ใต้ดินหัวของเขาจะเหมือน อ่าหอมหัวใหญ่นะครับ หัวใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ชนิดดอกสีขาวครับ ที่ให้ดูนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นหัวนะครับ ถ้าขุดขุดขึ้นมาก็จะเป็นหัวนะครับ กลิ่นของเขาก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ขาวเต็มป่าไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่า ฝนได้ตกปลายเมษาที่ผมมาถ่ายคลิปนี้ฝนเริ่มตกลงมาแล้วนะครับ ว่านจูงนางเขาจะออกดอกเป็นช่อๆครับ เป็นอยู่กันเป็นกลุ่มๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ในสมัยก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าท่านผู้หญิงหรือผู้ชาย จะต้องมีไว้ครอบครองนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะเขาเชื่อกันว่า ถ้า หนุ่มสาว ต้องมีไว้ติดตัวทุกคนนะครับท่านผู้ชมครับ เชื่อกันว่า ใช้ ว่านจูงนางไปแช่กับน้ำมันจันทร์หรือน้ำมันเสน่ห์ต่างๆหรือผสมกับสีผึ้งใช้พกติดตัวใช้ทาปากทาหน้าทามือ เพราะว่าว่านจูงนางมีพลังเสน่ห์เมตตามหานิยมรุนแรง ต่อเพศตรงข้าม หรือเพศเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะพูดอะไรออกไป ทำให้อีกฝ่ายคล้อยตามได้ตลอดนะครับชักจูงได้ง่ายเชื่อง่าย และ ยังสามารถกระตุ้นกระตุ้นอารมณ์นะครับของคู่ที่เราสนทนาได้นะครับ ไม่เพียงเฉพาะเรื่องชู้ชู้สาวนะครับ พลังอำนาจของว่านจูงนางปัจจุบันนำมาเป็นไม้มงคล ปลูกไว้ประดับบ้านเพื่อเสริมบารมีให้กับบ้านนะครับ หรือบ้านพักห้องพักที่อยู่อาศัยต่างๆก็สามารถ นำว่านจูงนางไปปลูกได้ด้วยนะครับ เพราะเขาปลูกง่ายนะครับ หรือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การทำมาค้าขายนะครับร้านค้าต่างๆ ก็สามารถนำไปปลูกได้นะครับหรือ อีกข้อก็คือสามารถนำเอาไปเป็น ไปปลุกเสกนะครับ เป็นเครื่องรางของขลังได้ด้วยนะครับ ใช้เป็นมวลสารปลุกเสกนะครับท่านผู้ชมครับ สรรพคุณทางยาก็มีนะครับท่านผู้ชมครับ โดยใช้ส่วนที่เป็นหัวนะครับทุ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 บแล้วก็ ใช้ทา แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับลดอาการบวมได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับคือส่วนหัวของเขานะครับ เป็นปุ่มๆเรียงรายอยู่ใต้ดินนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ ผมได้พาท่านผู้ชมมาชมสมุนไพรหรือพืชแล้วก็เป็นพืชมงคล ว่านจูงนางแล้วนะครับ ท่ามกลางอากาศที่ร้อนแล้วก็ แปลก ป่าตรงนี้ ป่าโคกตรงนี้มันจะมีเจ้าแมลง ชันโรงนะครับ ภาษาไทยเขาเรียกชันโรงนะครับ ภาษาบ้านผมเรียกแมงขี้สูดเยอะมากเลย ก็เลยถ่ายคลิปไปก็ไล่ไล่แมลงไป มันจะเข้าหูเข้าจมูกนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมก็ ถ้าสนใจท่านผู้ชมชมก็สามารถ ทักแชทติดต่อมาได้เลยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ คลิปนี้ศุภกานต์สมุนไพร ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ศุภกานต์สมุนไพรด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ